สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ค่ะ Honda Civic Dimension นะคะ รถยนต์ปี ศูนย์สาม ค่ะ ราคา แปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เป็นรถเกียร์ธรรมดานะคะ คันนี้พร้อมใช้งานเลยค่ะ เครื่องเกียร์ดีนะคะ ภาษีปี หกห้า นะคะ มีเล่มเอกสารชุดโอนครบๆค่ะ ดูรถได้ที่ อำเภอโคกโพชัย จังหวัดขอนแก่นนะคะ ภาษีปี หกห้า นะคะ ปีหน้าเนาะ ยาวๆไปเนาะ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะคะ ภายในค่ะใช้งานได้ปกตินะคะ กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานนะคะ มีจอทัชสกรีนด้วยนะคะ ก็สามารถใช้งานกันได้ครบครันนะคะ พร้อมใช้งานเลย แปดหมื่นห้าพัน บาท เกียร์ธรรมดานะคะ ท่านใดสนใจดูรถได้ที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ เบอร์ติดต่อเจ้าของอยู่ที่ใต้คลิปนี้นะคะ ลองโทรไปคุยรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ หากท่านใดสนใจนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เรามาแนะนำกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ